โลวัสกายอยู่กับผม เจ เอ็กซ์ Bon Ball นะฮะ อยู่ในเกม Modern Warship กับเจ้าเรือลำใหม่ ซีรีส์ใหม่ใน part นี้เป็นเรือในลอตเตอรี่ความลับของฟาโรห์นะครับ ซึ่งเรือของลอตเตอรี่นี้ก็จะอยู่ใน Classified Cargo นะครับสำหรับเจ้านี่เนี่ยจะเป็นเรือในลอตเตอรี่รางวัลใหญ่สุด ถ้าใครต้องการก็สามารถมาสุ่มได้ ส่วนรายละเอียดการ drop ก็คือประมาณ ศูนย์จุดแปด แล้วก็มีค่าตอบแทนเป็นทองอีก หมื่นห้าพัน ซึ่งแปลกมากทำไมให้มา หมื่นห้าพัน ผมก็มีข้อสงสัยอยู่นะครับ แต่หนึ่งทับหนึ่งก็น่าจะไม่มีทางซ้ำแน่นอนนะครับสำหรับเจ้านี่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นแนวคิดเรือฟริเกต hydrofoil ล่องหนนะครับ ก็คือสามารถยกตัวเรือขึ้นเหนือน้ำเพื่อช่วยลดแรงต้านนั่นเองนะครับ ให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นเรือฟริเกตที่สามารถยิงได้โดยตรงไปยังเป้าหมาย และยิงด้านหลังที่กำบังโดยใช้โดรนระบุตำแหน่ง โดรนระบุตำแหน่งของเจ้านี่ก็คือเจ้านี่นั่นเองนะครับสำหรับ Pan Spatial กันทอ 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 ซึ่งกันทอเนี่ยมันก็มีข้อดีมากนะครับ ก็คือหลังหินเนี่ยระยะยิงมันไกลมาก ยิงไกลขนาดที่ว่าแบบ missile มันไกลเนี่ยวะ เฮ้ยทำไมในนี้ไม่มีขึ้นว่า missile ไกลเท่าไหร่ ยิงได้ไกลถึงประมาณหกกิโลนะครับ แล้วก็แบบมันเสียดายมันไม่มีแรงกระจายนะฮะ แล้วก็ไม่มีบอกความเร็วของ missile เมื่อยิงออกไปนะฮะ น่าจะใช้ความเร็วเดียวกับมาตรฐานของมันที่อยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ในเรื่องความไกลเนี่ยมันยิงได้ไกลถึงหกกิโลนะครับ ซึ่งถามว่ามันจะแตกง่ายไหม มันก็คงแตกยากขึ้นนะครับ เพราะว่า Pan Spatial กันทอเนี่ยมันยิงได้จากระยะไกลเลย แล้วสำหรับ Pan Spatial Hexeres เนี่ยก็ถ้ารูปแบบการเล่นเนี่ยให้นึกถึง เอฟ เอส Blue Shark นะครับนะที่เป็นฟริเกตเหมือนกัน หรือจะเป็นเจ้า ยู เอ็กซ์ วี นะครับ Combat นะครับสำหรับ ยู เอส บี Combat มันก็บอกเลยว่า missile เนี่ย Storm Shadow เขารุนแรงมาก รุนแรงขนาดที่ว่าออกไป ห้า ลูกเนี่ยคือแสนหนึ่งนะครับ ต่างจากของเราที่เราใช้ในเรือ Pan Spatial Hexeres นะครับ หรือไม่ก็ของ อาร์ บี เอส สิบห้า เอ็ม เค สี่ เนี่ยยิงไปสี่ลูกก็ร่วมร่วมแสนเหมือนกัน ก็ประมาณเกือบเกือบแปดหมื่นซึ่งบอกเลยว่าของเราเนี่ยรุ่นธรรมดาเลย ก็คือยิงออกไปเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อย เท่านั้นเอง ทั้งหมดออกสี่ลูกนะครับ ก่อนไปพูดถึงเจ้า Hexeres เนี่ยนะครับ ผมลองหาข้อมูลแล้วแหละ มันไม่ได้มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเรือมากมายนะครับสำหรับ Pan Spatial รอบนี้คือแทบไม่มีข้อมูลหลุดออกมาเลยเกี่ยวกับค่ายเขาอะนะครับ แต่ที่ผมมองแล้วเนี่ยเหลือแค่ไม่กี่อย่างที่ Pan Spatial จะทำต่อ ก็คือ หนึ่ง เรือบรรทุกเครื่องบิน สอง เรือดำน้ำ สาม เรือ cruiser สี่ ซี วี ที่เหลือก็ครบแล้วครับฟริเกต destroyer battleship ลูนนะครับ Ekranoplan ขาดแค่ที่ผมบอกไปนะครับ ทั้งหมด สี่ ประเภทเท่านั้นเอง นี่แหละตระกูล Pan Spatial Hexeres แล้วเราอาวุธของมันมาพูดถึงอาวุธของมันก่อนดีไหมหรือว่าพูดถึง status ก่อน ผมว่าก่อนไปพูดถึง status เพื่อนๆฝากใครมาดูใหม่ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์ให้ Bon Ball ด้วยนะฮะ เราไปรวบรัดข้อมูลกันเลยแล้วกัน ไปกัน เอาง่ายๆครับสำหรับรูปทรงของ Pan Spatial Hexeres เนี่ยก็คือเป็นรูปทรงแบบนี้เลยนะโฉบเฉี่ยวแล้วก็ลอยบนน้ำได้อย่างนี้เลยความเร็วสูงสุดและความแข็งแกร่งหรือว่าความคล่องตัวเป็นยังไงบ้างเราไปดูกันนะฮะ status คร่าวๆของมันก็คือความแข็งแกร่ง สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพัน นะครับซึ่งแน่นอนแหละโอ้เลือดเลือดฟริเกตเนาะ สี่แสน ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับแล้วปืนโคตรใหญ่เลยดูดิ <laughs> หันช้าด้วยโอเคแล้วก็ความเร็ว สามสิบเจ็ดจุดเก้า นอตนะฮะเร็วมากจริงๆดูดิอย่างเร็วอ่ะเออแล้วแบบเร็วแบบเร็วผมชอบอ่ะผมชอบความเร็วแบบนี้แหละที่เล่นสนุกนะครับสำหรับฟริเกตนะแล้วก็ความคล่องตัวสิบห้านะเอาง่ายๆว่าเลี้ยวง่ายแน่นอนแล้วก็พิสัยเรดาร์ สิบจุดสี่ กิโล แล้วก็โซน่าสองนะฮะสำหรับเจ้านี่ความโหดเป็นยังไงเราไปดูเรื่องอาวุธมันก่อนนะฮะ เมื่อกี้ก็ status คร่าวๆนะครับมาดูเรื่องอาวุธมันบ้างนะครับอาวุธของมันต้องเปิดหน้านี้นะเพื่อความละเอียดนะครับก็เป็นอันแรกเลยเป็น missile นะครับไซโลอยู่ด้านกลางเรือเกือบท้ายเรือนะฮะมีช่องปล่อยโดรนข้างๆด้วยนะครับเป็นเฮลิคอปเตอร์แบบโดรนสองลำนะนะติดมาให้ด้วยแล้วก็เป็น เอส เอฟ Scorpion นะครับ เอส เอส เอ็ม Scorpion เป็น missile ที่ได้แนวคิดเป็นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงระยะไกลแบบสองขั้นพร้อมความสามารถในการกำหนดเป้าหมายระยะไกลที่ดีมากนะฮะซึ่งแน่นอนแหละเป็นพระเอกของงานนะครับที่สามารถปล่อยจากเรือก็ได้หรือว่าปล่อยจาก Pan Spatial กันทอก็ได้สำหรับความเสียหาย หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย นะครับหรือว่าถ้าอัพเต็มก็คืออยู่ประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อย นั่นเองไม่มีติด critical นะครับความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบหกจุดห้า และอัตราการยิงก็ สามจุดสาม นั่นเองเวลาบรรจุ เก้าจุดหนึ่งศูนย์ นะครับหรือว่า เก้า วินั่นเองพิสัย สิบสามจุดแปดเจ็ด กิโลเป็นฟริเกตที่ยิง missile ได้ไกล สิบสามจุดแปดเจ็ด กิโลเลยนะครับแล้วก็การยิง สี่ ลูกเวลาล็อกเป้า หนึ่งจุดห้า วิมีทั้งหมด ยี่สิบหก ชุดก็น่าจะเพียงพอแต่ก่อนการรบอยู่แต่อยากให้สอดแทรก missile เพิ่มอีกสักลูกหนึ่งน่าจะดีขึ้นนะครับต่อมาปืนใหญ่ใหญ่มากปืนใหญ่โคตรๆนะเป็นปืนที่โคตรใหญ่สำหรับ เจ้า เอช เอ็กซ์ เอ็กซ์ สำหรับ เอช เอ็กซ์ เอส หนึ่งร้อย หรือว่า หนึ่งร้อย มม เนี่ยให้เรียกสั้นๆว่า หนึ่งร้อย มม นะสำหรับเจ้านี่ปืนต่อต้านเรือกุสลำกล้องเดียว หนึ่งร้อย มม พร้อมการหมุนในแนวนอนที่รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้นเจ้านี่ความเร็วสูงสุด แปดร้อยเก้าสิบสี่จุดสอง นะฮะไม่ได้เร็วที่สุดแต่มีความแรงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ซึ่งแน่นอนแหละเขายิงออกไปก็มีความแรงที่สูงมากนะฮะทำ damage ได้ถึง สี่หมื่นสี่พันสองร้อย ใช้เวลาโหลดแค่ ห้าจุดสองห้า ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องเป็นอะไรที่พิเศษอยู่แล้วนะครับสำหรับอันนี้ต่อมาเป็น เอช เอ็กซ์ เอส Launcher สองร้อย มม ไอ้นี่ขยัดขนาดใหญ่กว่าปืนดีกว่าระบบยิงหลายลำกล้องขนาดกระทัดรัดมีลำกล้อง สองร้อย มม สามารถโจมตีเรือดำน้ำและตอร์ปิโดได้เออนึกว่าจะจัดการตอร์ปิโดไม่ได้ซะแหละความสามารถของมันลูกละ สองพันแปดร้อยหกสิบ ซึ่งแน่นอนมันยิงระเบิดได้มันก็ต้องมี critical ใช่ไหมครับและแน่นอนครับ damage ของมันโดยประมาณอยู่ที่ สองหมื่นส สองพันแปดร้อยแปดสิบ ไม่ติดไม่นับ critical นะครับ เวลาโหลดแค่ ห้าจุดหกศูนย์ แล้วก็พิกัด เก้าจุดห้าสาม ถือว่าดีไม่แย่ตอร์ปิโดแล้วถ้าเพื่อนใช้นะฮะผมติดต่อเป็นอาคยานะครับ สามารถทำ damage กันทั้ง flare ทั้งอะไรได้หมดเลย ใครไม่มีก็ไทเกอร์ได้หรือว่าตอร์ปิโดนิวเคลียร์ก็ได้นะครับ เราเล่น Pen Spathail ทั้งทีทำไมเราไม่เอา Pen Spathail มาทำเฮลิคอปเตอร์ล่ะครับ มันก็ต้องอยู่ท้ายเรืออยู่แล้วไซ เสร็จแล้วพระเอกของงานนะครับสำหรับ Pan Spathail กันทอนะครับสำหรับ Speartail รุ่นนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าแปลกดีนะที่เอาเฮลิคอปเตอร์ลำจิ๋วที่เหมือนกับ ใครเคยเล่นอะไรว่า ลูกข่างอ่ะเออเหมือนมันจะโน้มแบบนั้นเวลาบินนะฮะ ซึ่งมันก็มีข้อดีข้อเสียแหละหลบง่ายอะไรง่ายเล่นง่ายดีสำหรับ Pen Spathail กันทอเนี่ยโดรนจู่โจมรุ่นทดลองที่ออกแบบมาเพื่อใช้สำหรับ Pan Spathail กันทอนะครับสำหรับเจ้านี่เป็นโดรนรุ่นทดลองนะครับ ความสามารถคือเล็งเป้าเพื่อเอา missile นะครับที่อยู่กับเรือเนี่ยไปโจมตีศัตรูนั่นเอง ก็คือใช้กำหนดเป้าหมายศัตรูนั่นแหละ แล้วก็มีทั้งปืนใหญ่ launcher แล้วก็ปืน railgun อยู่ในในเจ้าโดรนลำนี้ด้วย ซึ่งผมไม่สามารถเรียกว่ามันโดรนได้เลย เพราะว่ามันเก่งมากเกินไปนะฮะ ถ้ามีในชีวิตจริงก็อันตรายมากจริงๆนะฮะเออความแข็งแกร่ง ห้าพันสองร้อย นะครับ ความเร็ว เก้าสิบหก นะครับ คล่องตัว ห้าจุดแปด ความเร็วเร็วมากเห็นไหมล่ะผมบอกแล้วนะครับ พิสัยเรดาร์ แปดจุดแปด นะครับ มีโซน่า ศูนย์จุดแปด ด้วย สอง สองลำนะครับ ก็เฟี้ยวเลยมีทั้งสองลำ ต่อมาเป็น G Launcher นะครับ เจ้านี่ลูกละ พันห้าร้อย นะครับ ออกทั้งหมด หก ลูกนะครับ แล้วต่อมา ยี่สิบ มม ครับ ความเสียหาย เก้าร้อย ต่อนัดนะครับ และก็อย่างที่บอกระบบป้องกันเป็นริม สองร้อย อี อาร์ นะครับ กันได้บ้างไม่ได้บ้าง แล้วแต่ความสามารถแต่ละรอบนะครับ ต่อมานะครับ เป็นริม หนึ่งห้าหก เอ นะครับ เป็นยิงกระจายนะฮะ เจ้านี่ถือว่าดีนะครับ อยากให้ติดเลยเยอะเลย ใส่ได้ติดมาแค่สองอัน อนาคตอาจจะ buff เรื่องระบบป้องกันก็ได้ นี่แหละเราจะไปเสียเวลาเกี่ยวกับอาวุธเยอะนะฮะ เรารู้คร่าวๆแล้วเราไปดู gameplay กันดีกว่า เพราะว่าลำนี้เนี่ยข้อมูลไม่ได้มีอะไรให้เราศึกษาอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ไปไปดู gameplay กันเลยดีกว่า เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ สำหรับ gameplay จะดีจะร้ายยังไง เราไปดูกันครับ ไปไปกัน
ตาแรกก็เอาเลยนะครับ ตอนนี้เราเล่นเป็นฝ่ายป้องกันเรือบรรทุกน้ำมัน
ว่าไงวัยรุ่น
พาไปถึงจุดหมาย checkpoint ทั้งหมดสี่ checkpoint เราจะรอดไม่รอดไปดูกันครับ
โอ้ลายสวยนะมายะ เอาไปแดก ยิงครับ ยิง โอ้โห ยิงเนียนๆ แล้วพวกยืนเฉย พวกไม่โจมตีผมจะเอาแต่เรือนะฮะ ผมก็ซัดเลย อย่างนี้ผมชอบเลย อุ้ยมันมีเฮก เรามายะกับมายะแรงกว่านะครับ อย่าซี ไงอ่ะ เอ็กแฟนพันเอ็กเปล่า อุ้ยมีคนโจมตีผมละ จันบานด้วย โอ้โห yamato เอจิต ผ่านกันครับ เราคนเดียวไม่น่ารอด เอ้ยมีคนไทยด้วยของโน้น ถ้าเราโผล่ไปเราจะโดนเอ้ยมันยิงสี่ร้อยสี่สิบ สี่ร้อยหกสิบมมในแตกแล้วใช่ไหมล่ะตาฉันบ้างแหละ เออตาฉันบ้างโอ้โหทั้งหมดหลอด ทั้งหมดหลอดโห ทั้งหมดหลอดอ่ะเพื่อนเพื่อนทั้งหมดหลอด ได้ดิ ได้ดิ เราก็เล่นหนังอินเดียเขาเลยอย่างเงี้ย เออเราก็เล่นหนังอินเดียเขาเลย ยิง missile ไป แตกไปไซหนู แล้วเราเดินล่างไงไม่สนน่ะ ได้เรือดีใช่ไหมไอ้น้องเอา missile ไปกิน เหมือนประจันบานจะอยู่ตรงกลางฮะ โอ้ย missile เยอะ มันผมจะแตกว่ะเพื่อน ผมไม่อยู่ผมไม่อยู่ แล้วเราตึงฮะเราเราแบบ checkpoint ที่สองเรายังกันไม่ได้อยู่อ่ะโคตรเจ๋งเลยถ้า checkpoint สองกันได้นี่มีมันนะฮะ โอ้โหดูดิเราลุยสุดลุยสุด ปล่อยต่อไปหน่อย ใส่หน้าไปดิ อาวอนเขาจะยิงแต่เรืออย่างเดียวไม่ยิงเราเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไม่เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาจะ yamato อ้าวมาย้ายอีกแล้ว ต้องให้เพื่อนช่วยครับ ยิงเร็วกันช่วยนี่ไงไถดีปะล่ะ เอ็กซ์เลสโผล่มา เอามันมีเรือบรรทุกเครื่องบินไปง ปิง ปิงเจ๋อสวัสดีจ้ะ เราใส่ต่อยเรือบรรทุกเครื่องบินเลยป่วนนะครับ ป่วนนะครับเข้าจากข้างหลัง แล้วเราป่วยข้างหน้าเพราะเราต้องรีอยู่แล้ว โอ้โหอยู่ตรงนู้นเต็มเลยอ่ะ แย่นะครับอย่างนี้แย่แย่ เรา สนใจ yamato เอจิสก่อนดีไหมเนี่ยไอ้นี่แรงไอ้นี่แรงไม่ได้ ไปเลย โอ้โหสู้ไงวะเนี่ยสี่ร้อยหกสิบมมรีเร็วด้วยนะปืนมันอะ ถอยถอยต้องให้คนอื่นช่วยแล้ว โอ้โหเฉียดเฉียดตาย เฉียดตายเพราะกระสุนสี่ร้อยหกสิบมม มันหันปืนมาแล้ว โอ้ยเหลือเลือดหน่อยนึง
จริงๆ ถ้าเราไม่ฝืนต่อนะฮะ เราก็รอจะได้นะ แต่เราดันหิวอะก็ต้องพิสูจน์ตัวตนกันหน่อย
เลือดไม่พอใจ เฮ้ยถ้าเราถอยอะ เออถอยได้ถอยได้ เราจะเสียอันหนึ่งไม่เป็นไรครับ อุ้ย มันเหลี่ยมใส่เรามันแตกไหมนะ มันว่ะทันไหมเนี่ย เราจะ checkpoint ที่สามนะฮะโดยเหลือเรือแค่ลำครึ่ง ถ้าทีมเราสู้ได้ก็ยาวๆครับ ไม่เป็นไรเราแรงอยู่แล้ว เราไถเราไถ bye bye หนูต่อเลยมายะ ได้ข่าวในแรงไม่ใช่เหรอฮะ เกียร์ไปสอง เหลือคนไทยครับคนไทยโผล่มาแล้วไงต่ออาคันซอ โดนปืนใหญ่ไป โอ้ยมันหนักหน่วงมากอาคันซอใช้เลยวะเนี่ยร้อยมมของฉันทำอะไรมันไม่ได้เลย ตอร์ปิโดเลยตอร์ปิโดสามร้อยไปแล้วกันตอร์ปิโดสามร้อยไปแล้วกัน โอ้แล้วเซอร์ไพรส์พี่ใหญ่มา พี่ใหญ่ก็ไม่สนใจเราแล้วว่ะ พี่ใหญ่อย่าพลาดนะพี่ใหญ่พี่ใหญ่ไม่หันปืนมาหาผมพี่ใหญ่ซวยนะ ผมก็โหดนะพี่ใหญ่ พี่ใหญ่เมินผมอะ พี่ใหญ่เมินผมอะพี่ใหญ่พี่ใหญ่กว่าจะเคลื่อนตัวมาได้พี่ใหญ่นานนะพี่ใหญ่ อุ้ย checkpoint สุดท้ายแล้ว
เรามาถึง checkpoint สุดท้ายแล้วนะฮะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เออโดนไปห้าหมื่นเจ็ดครับ checkpoint สุดท้ายเราต้องกันให้อยู่ ที่น่ากลัวคือ yamato แต่ตอนนี้ yamato น่าโดนเก็บไปแล้ว ที่เหลือเราแค่กันให้อยู่ ทำหน้าเท่หล่อๆพอ นี่ไงเราหล่อพอเราบอกแล้วทำเราหล่อพอไม่ต้องทำเลยครับน้องชาย easy นี่เราชนะใส กันไว้ได้โหยังเจ๋งปืนร้อยมมกับ launcher อุ้ยโดนหน่อยปะล่ะส่งท้ายยี่สิบวิ พวกนายแค้นแล้วสิพวกนายแค้นกันแล้วสิ แค้นกันเหรอแค้นกันเหรอ อุ้ย นิวเคลียร์ส่งท้ายเราแรงมาก เล่นสมัยทั้งลำเลย bye bye เพื่อน <laughs> หกคิวกับหกล้านห้าครับโอ้โหเป็นไงธรรมดาที่ไหน ระดับเราแล้ว
เมื่อมาเจอแมตช์แบบนี้ก็หวานหมูสิครับ ได้โชว์ศักยภาพแบบเต็มพลังมาดูกันว่า สี่ต่อห้า ชนะไหม ยังแซ่บ
ไปแอบไปฆ่าเรือบรรทุกเครื่องบินเขาก่อน เดี๋ยวฉันจะอ้อมไปฆ่าเรือบรรทุกเครื่องบินเขา ไม่สิไปจมเรือบรรทุกเครื่องบินเขาฮะอันไง นี่แหละที่สิ่งที่รอคอย เตรียมซะ ไม่ต้องมาช่วย แม่งบินเอาแต่อัว ไม่เคยยิงมั้งเนี่ย ไปไหนล่ะ เก่งไม่ใช่เหรออยากปกป้องเพื่อนไม่ใช่เหรอฮะ อยากปกป้องเพื่อนไม่ใช่เหรอปกป้องเพื่อนก่อนสิ ปกป้องเพื่อนก่อนเป็นไง อ่ามันบ้าอาวุธด้วยเอาไปเลยสองร้อยมม ปืนระเบิดฉันน่ะแล้วก็ปืนใหญ่ไป เสียงปืนมันช่างเพราะอะไรขนาดนี้ นายก็มาออกตัวช่วยเพื่อนนักใช่ไหมสมน้ำหน้า <laughs> โผล่มาอีกสิเพื่อนไหนใครมันชอบออกตัวช่วยเพื่อนข้าจะเอาบอทไปรับตีนให้และนั่นแหละ สิ่งที่ข้าจะทำเพื่อน ลุยไปเลย เรียบร้อย เสร็จไปหนึ่งหน่วย เสริมเลยเป็นไงเป็นไงเป็นไง โดนไม่ดิโดนไม่ดิโดนไม่ดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบแตก เกือบแตก ล้านสี่ห้ามันเล่นง่ายจังวะคลำเนี้ยเด็กใหม่ก็เล่นได้นะเล่นง่ายมาก เออ <laughs> แตกบอกเลย ฉันบอกเลยว่าฉันอย่างโกงอ่ะ แล้วฉันยิงข้ามทวีปได้เลย
เอาละครับตอนนี้ได้เวลาภารกิจของเพนสปาเทลกันทอโจมตีแล้วไปดูกัน
ทำไมดวงคนอื่นเขาดีจังเห็นก็ไม่รู้อ่ะ ส่ง missile ไปให้เพื่อนเลย เบะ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 ยังยังไม่กลับยังไม่กลับ Constitution ไป เบะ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 นี่นี่เฮ้ย โดนเลยวะเนี่ย ยิงไปก่อนเลย แอบหลังเขาครับแอบหลังเขา มันแฟร์ว่ะ แฟร์ได้เปล่า missile ส่งอย่างไกล เรียบร้อยหายหนึ่ง
Yeah, boy.
เอาไปเลย missile ส่งจากระยะไกล โคตรคล่องตัวครับโคตรคล่องตัว โคตรเฟี้ยว ไปเอาอีกลูกหนึ่ง ส่งอย่างไกล งงงงโดนละโดนได้ไงงง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบโดน เราต้องใช้ลีลาเนี่ยนะ เอาไปอีกลูก เบะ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  <laughs> เอาอีกลูกไป งงดิ ไหนมีใครอีกไหม เล่นเฮลิคอปเตอร์ หลบหลบ <laughs> ยิงแล้วหลบ ยิงแล้วหลบ เรายิงแล้วหลบครับ มันคงแบบอะไรวะเนี่ยโดนอีกแล้ว โอ้มันมันหนีว่ะ มันเหลือสองลำเนี่ยเราต้องเปลี่ยนมุมครับเปลี่ยนมุม นี่เราเล่นแต่ไอ้นี่เลยนะ ติดเข่าปะเนี่ยเฮ้ยไม่ติดเข้าสี่ลูกเต็มๆเสร็จเราหนึ่งโอ้โหไม่ได้ค่าเลยว่ะ สามแสนอย่างเดียวเลย ไม่คงแขนอะอะไรก็อัวอะไรก็อัว เอ้ย โคตรเฟี้ยวนี่คือแบบเล่นปั่นป่วนศัตรูได้ดีมากเลยนะเนี่ย จัดไป หนึ่งหนึ่ง Hexeres ครับ ดูกันว่า Pan Spatial Hexeres จะทำ damage หนึ่งหนึ่งได้เท่าไหร่กันจะชนะกันอย่างเดียวก็คือตอร์ปิโดนะฮะแล้วก็ลูกไล่หน่อยหนึ่งนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละ ผมเหลี่ยมกว่า แล้วผมเหลี่ยมไง ผมเหลี่ยมใส่ไง เฮ้ย เหลี่ยมวะ ไปไหน ไปไหน มันหนีอ่ะ ชิบหายแล้วตอร์ปิโด โอ้ยยังโดนอยู่วะเนี่ย
คือมันดีจริงๆนะครับในเรื่องการปล่อยโดรนลำนี้ไปเนี่ยคือเฮลิคอปเตอร์ลำนี้คือมันปั่นป่วนศัตรูมาก
อาจจะเหลี่ยมใส่ฉันใช่ไหมเฮกซ์เลส แม่แม่ แม่ แม่นายจะสู้ต่อฉันได้ยังไง เสร็จฉันแหละ <laughs> โคตรเหลี่ยมเลยแต่ละคน เธอไม่รักเธอไม่มีบอกฉัน <laughs> รายการนังนะ อ้าปล่อยหอทำไมอ่ะปล่อยหอทำไม อุ้ยบ้านหลังนี้น่ายิงจังเลย ทน ทนสองร้อยมมได้ไงวะเนี่ย กระท่อมแค่นี้เองไง เออแล้วมันเป็น stealth ด้วยว่ะ มันเป็น stealth ว่ะ เดี๋ยวเรารอหันตรงนี้เลย เอ้ยจะโหดกันไปแล้วนะ ไอ้น้องรัก ไอ้น้องชายจะโหดกันไปแล้วนะ เอ้ย เอียงเรือให้มันนี่หว่าโอ้โหพลาดเลยเอียงเรือให้เขา <laughs> เสียเหลี่ยมให้ฉันว่ะ วันนี้ก็จบกันไปนะครับสำหรับเจ้า Pan Spatial Hexeres สำหรับ Pan Spatial Hexeres เป็น เรือ ที่มีความเร็วสูงมากจริงๆนะพอยกเรือสูงอย่างนี้นะฮะ ซึ่งอนาคตเนี่ยจะมีจริงๆหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าเกมค่ายนี้มันออกเรือแบบแปลกๆมาเยอะนะครับซึ่งบางลำเหมือนจะใช้ได้จริงด้วยแต่บางลำก็ไม่ใช่นะฮะสำหรับลำนี้เนี่ยก็คือความเก่งของมันก็คือปืนเรียวกันนะฮะแล้วก็ในเรื่องของปืนระเบิดส่วน missile เนี่ยก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยครับลำนี้ไม่ใช่สายโจมตีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเป็นสายปั่นป่วนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะเล่นลำนี้ก็แนะนำเล่นเป็นระยะกลางระยะไกลนะไม่ใช่ว่าเดินเข้าใส่ศัตรูอย่างเดียวสำหรับข้อเสียของมันเรื่องเดียวคือ missile ครับผมไม่ชอบ missile มันน้อยไปหน่อย นะหรือไม่ก็มันมัน flare ไม่ได้ นะครับอยากให้โหลดเร็วกว่านี้หน่อยเพราะว่า missile มันมีแค่ชุดเดียวนะครับแต่ได้สี่ลูกนั่นเองสำหรับใครมีความคิดเห็นยังไงก็ได้มาแล้วก็เม้นด้านใต้โชว์ผมหน่อยเถอะนะว่าพวกคุณเนี่ยดวงกูดดวงดีขนาดไหนแล้วก็เดี๋ยวผมจะได้ครบผมจะไปสุ่มบ้างเผื่อผมจะได้ของดีกับเขาบ้างนะฮะ แล้วเราวันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆโชคดีครับเพื่อนๆเจอปืนครับ คำป่ายบ๊ายบาย Good night เอ็ม ดับเบิลยู เพจ Bon Ball